รือกู มันมาแล้วอ่ะทำไงดีวะ ก็ก็โดดน้ำไม่ดี เฮ้ย อันนี้คือกองโจรป่ะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft มือถือ อี พี ที่สองนะครับ แล้วก็อยู่กับช่องอาตุงมาคัสนะครับ ปรบมือครับ อืมแหมพี่ป้าเฮียกูปรบมือคนเดียว โอเค วันนี้เราก็อยู่เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ วันที่สี่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจที่ว่าเราอ่ะ คือจะมาทำเหมืองนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ทำเหมืองหรอก คือเราจะขุดหลุมตรงไปข้างล่างนะครับ เราจะได้อ่าทอสสักอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตัวผมคือไม่มีไม้นะ ขออนุญาตแล้วกัน โดก่อน โด โดไฟบ้านตัวเอง โดไฟบ้านตัวเอง <laughs> ลงไปเหมืองก่อน ลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตปักทอสก่อน ขุดลงไปเป็นฟันปลาครับ ขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะไปตามหาแร่เหล็กนะครับ ถามว่ามันไปหาได้ไหม ก็คือไปหาที่บนภูเขาสูงอะไรเงี้ย ไปไปหาได้ครับ อ๋อ แม่งโชคดีจัด ดูดิ เหมือนเป็นทาง เหมือนเป็นทางเลย อ๋อ โอ้โห ลงมาแม่งเจอเหมืองเลยว่ะบ้านตัวเองนะ กว้างอยู่นะ โอ้ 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 ใจเย็นพี่ชาย ไปก่อน ไปก่อน ซอมบี้เยอะว่ะ ตอนนี้ แม่งมากันลืมเลย วัวขวานชอหัวมันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อืม เอาพังไอ้เหี้ย เอาสอง มาดิ มา ให้สอง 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 ให้สองเลย ให้สองเลย เราก็ต้องสู้นะ คือเราต้องสู้นะครับ มันบังคับเราสู้นะ แบบว่าจะมาหาพวกแร่อะไรเงี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ วาย สามสิบ สี่สิบ นะ เราจะไปสำรวจว่ะ แต่ว่าของเราไม่พร้อมเลยว่ะคนดู ขออนุญาตปิด ไม่ให้มันขึ้นมาก่อน ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนปะอ๋อ ตอนกลางคืนเราก็นอนนะครับ ซึ่งว่าตอนนี้คือผมไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนนะ คือผมมาเล่นคนเดียวนะครับ โอเค บรรยากาศข้างนอกก็ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาตัดต้นไม้ก่อนนะครับคุณดู ต้นไม้ตรงนี้เนี่ยคือผมตัดไปแล้วนะครับ ว่าจะลองไปตรงนู้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะครับคุณดู เราต้องไปหาไม้นะ โอเค เดี๋ยวไปหาไม้ก่อน มันมืดหน่อยนะครับ พอดีผมไม่ได้เอาทอร์ชมาด้วย ผมว่าผมไปหาไม้เลยดีกว่า เนาะ ผมไปหาไม้เลยจะดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็ <laughs> พูดไม่ทันไร เจอละถ่าน ถ่านชั้น ขออนุญาตแล้วกันนะครับ โอเค เราได้ถ่านแล้วคนดู ซึ่งเราจะได้มีทอร์ชเอาไว้ทำแสงสว่างนะ ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขุดสักพักนะครับผม โอเค อี พี นี้ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ คิดไม่ออกว่ะคนดู <laughs> คิดไม่ออกว่ะ อ้อนี่ไงเดินไม่ดู บอกแล้ว แต่ไม่เป็นไร เอาเอาถ่านก่อน เอาถ่านก่อน เออ เราต้องมีถ่านเยอะๆนะครับ บ้านเราขาดแคลนถ่านตอนเนี้ย เราเป็นคนเอาถ่านนะ ไม่ใช่เป็นคนไม่เอาถ่านนะครับ ตอนนี้ ไปตรงนู้นนะครับ เห็นว่ามีไบโอมเชอรี่อยู่นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หาของฟาร์มไปนะครับ โอเค เจอละต้นไม้ ทิ้งไป ไม่ใช้ละ นี่เรามีของดีว่ะ เรามีของดี เรามีของดี ก็คือเป็นหินนะครับ ก็คือยุคหินนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปไบโอมเชอรี่นะครับ อย่าลืมทางกลับบ้านเราก็พอแค่นั้น เฮ้ย โอ้โห มีไอ้เขียวอยู่ด้วย ไม่เข้า ไม่เข้า อันตรายนะครับ อันตราย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือกองโจรป่ะ เหี้ยแล้ว โอ้ย เปิดมาถึงก็เจอกองโจรเลยนะ อี พี ที่สองก็คืออยู่บนภูเขาตรงนี้นะครับ ขอขุดเอาไม้บ้านมันไปก่อน แล้วจะมาถางบ้านมันให้โล่งเลยนะครับ แบบ ถางไปถางไปถางไปนะครับคนดู ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาฟาร์มไม้นั่นแหละ เออ ไม่มีอะไร ก็ถ้า อี พี หนึ่งที่ลงไปเนี่ยกระแสตอบรับดีก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะบุกกองโจรเนี่ย ตอนนี้คือของเราพร้อมหรือยังวะ ดูดิ เห็นปะเห็นปะ มันยิงเราทีเดียวนี่คือตายเลยนั่นน่ะ เฮ้ย เจอหมู่บ้านอีกที่นึง อ่า นี่เรา เรา เราเดินมาเจอหมู่บ้านอีกรอบนึงแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ เอาละ เอาละ อื้อหือ กูว่าได้โด้ของว่ะวันเนี้ย เว้ย เขาเรียกว่ามาสำรวจ เฮ้ย บ้านหลังนี้มีอะไรไหมครับ มีอะไรให้รูดบ้าง โคตรโชคดีเลยว่ะ เดินขึ้นมาบนบ้านอันนี้ คือผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะ คือเข้ามาเล่นแล้วก็อัดเลยนะครับ โคตรโชคดี ผมบอกเลยว่าโคตรโชคดี ก็คือมาฟาร์มปุ๊บเจอเลยนะครับ หมู่บ้าน ขออนุญาตเล็มหน่อยนะครับ ขออนุญาตเล็มนะครับ เล็ม เพื่อนก็ยังไม่ได้เข้ามาในดีสนะ คือผมก็เล่นคนเดียว ชิวๆเลย เฮ้ย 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 โอ้โห ไม่เป็นซอมบี้หมดเลย อะไรอ่ะ เอาชาวบ้านกู ตายเบิร์ด อะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้เลยแล้วกัน น้ำ โอเค มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีอะไร เอมอรัลนะครับ ขออนุญาตเก็บละกัน ขนมปัง ชุดเอาไว้ก่อนนะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ข้างบนยังไม่ได้ดูนะ มีอะไร แอปเปิลครับ ขออนุญาตลูดของ โอเค อยู่ในนี้ก็ไม่ได้ปลูกนะชาวบ้านนะ ผมขอแล้วกันนะครับ มันคืออะไรอ่ะ มาดู อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ ขอดูก่อน เฮ้ย มันเก็บ อ๋อ เป็นกระเป๋าสำรองเหรอ อ๋อ คือผม ไอ้นี่ไง ใช่ป่ะ ฟูนี่คืออะไรวะ คือเราเอา ผมเอาเตียงเข้าไปใส่อะ เอ้า มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว เฮ้ย อันตราย พี่ พี่ พี่ลุกก่อนได้ป่ะ ผมขอนอนได้ป่ะ ผมขอนอนได้ป่ะล่ะ ผมขอนอนก่อน ผมขอนอนก่อนนะ โอเค เช้าที่สดใสนะ บ้านนี้ดูดูแล้วมันไม่มีอะไรนะครับ ไม่ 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 ไม่มีอะไร ช่างมันเถอะ ผมว่านะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ ผมขออนุญาตทำ ทำเรือเสียมโพครับ มั่วซั่วแถวๆนี้แหละ โอเค เราจะทำเป็นเรือนะครับ นี่เรือสีชมพู ฟูนี่คืออะไรวะ กูทิ้งได้ปะ เก็บปะ เรือกลับเลยนะครับ ไป go กูหลงปะเนี่ยเฮ้ย ว่าทางนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ว่าผมมาทางนี้แหละ หมู่บ้านกูอยู่ไหนวะ เอาแล้ว เอาแล้วไงอะ งานหยาบแล้วคนดู ออกมาแป๊บเดียวเอง ลืมหมู่บ้านตัวเอง What the fuck เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว กูหลงทางปะเนี่ย เดี๋ยวผมลองสุ่มมั่วๆไปก่อน เอาแล้ว ไอ้เหี้ยออกมานอกหมู่บ้านแป๊บเดียวหลงเลย ตรงนี้ฟักทอง เฮ้ย นี่ปะ ใช่ปะ ตรงนี้แน่ๆเลยผมว่า เดี๋ยวเอา เอาเรือผมกลับก่อน เออ เราเลยมานะ คนดูเราเลยมาไกลเลย ดีนะ ตรงนี้เป็นบ้านของผมนะ ไม่วางเรือทีไปเออ จบ แค่นี้ เนี่ย บ้านผม ผมสร้างมากับมือ เห็นป่ะ อ่ะ เอาไว้ก่อน ตอนนี้เราจะทำเป็นทอสนะครับ โอเค let's go มาละ เรามาปักทอสก่อนอันดับแรก ปึ๊บ มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไร เออ อีเขียวมาแล้ว ดาบกูอยู่ไหนวะ โอ้ย มี เอ้ย เดี๋ยว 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 พี่ พี่ ผม ผมยังไม่พร้อมวะพี่ พี่ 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 ผม ผมขอโทษนะพี่ เฮ้ย มันดุนะ ไอ้ creeper ตัวเนี้ย ทำไงดีวะ มันจะบื้มบ้านกูดิอย่างเงี้ย ถูกป่ะ มันมาแล้วคนดู เฮ้ย เหี้ยมันมาแล้ว ดาบกูอยู่ไหนวะ กูได้เอามาด้วยปะเนี่ย เออ ใช่เอามา ขึ้นไปยัง ขึ้นมายัง ขึ้นมายัง ขึ้นไปยังวะ เฮ้ย ขึ้นมาดิ ขึ้นมา ขึ้นมา เออ เออ มึงขึ้นมา มึงขึ้นมา เดี๋ยวผมเปิด เปิดบ้านไว้ก่อน เปิดบ้านไว้ก่อน ผมจะเอามันออกไปนะ จะเอามันไปบื้มข้างนอก ให้มันออกมา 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 creeper อะ เออ เนี่ย มา มา มึงออกมา มึงออกมา ออกมา ออกมา เขียว ไอ้เขียว อย่า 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 มา มา มาดิ ไม่ทันระเบิด แค่แหละ ไอ้แมงมุม มาทำอะไรบ้านกูฮะ เอ็งมาทำอะไร โอ้โหแม่มด แม่มดอีกแล้วทำยังไงดีวะคือกูต้องการลงไปข้างล่างไงตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 บอกว่าอย่าไงอย่าไงเฮ้ยมันตีแรงจังอ่ะตีแรงจังอ่ะผมไม่มีโล่นะคนดูมันคราฟยังไงว่าโล่อะมันต้องใช้อะไรวะแม่มดไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆนี้นะไปแป๊บค่อยๆเนียนเข้าไปนะมาละไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยกูว่ากูตายวิ่งก่อนเอ้ยทำไมวิ่งไม่ติดอ่ะเอาเอาผมติดพิษคนดูผมติดพิษผมติดพิษเฮ้ยลูกลูกซอมบี้มึงตอดกูไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย creeper ก็มาอ่ะตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยเอาตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยเอาเอ้ยมืดแล้วด้วยทำไงดีวะทำไงดีวะโอ้โหไอ้เหี้ยสองตัวเลยสองตัวเลยเฮ้ยเปิด creeper กูขัง creeper ไปได้ปะออกมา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 เดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมามึงออกมาเลยออกมาเลยโหยโครงกระดูกก็มาว่ะตอนนี้กดปุ่มวิ่งผมหนีไปไหนดีวะไปหมู่บ้านผมจะหนีไปหมู่บ้านกูตายไอ้เหี้ยเรือกูมันมาแล้วอ่ะแม่งมันมัดมือชกว่ะมันมัดมือชกผมว่ะทำไงดีวะก็ก็โดดน้ำไปดิไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งสุดทางสุดทางจริงสุดทางจริงผมไม่รู้จะสู้ยังไงอ่ะมันวิ่งไม่ได้เพราะว่ามันแบบแม่มดมันมันทิ้งน้ำยาใส่ผมใช่ปะล่ะแล้วก็นั่นแหละไอ้เหี้ยมึงจะหมดตอนไหนเนี่ยมันหนักขากูเพื่อนโอ้ยทรมานว่ะ creeper มึงกลัวแมวปะกูมีแมวนะกูมีแมวนะโอ้ยวิ่งได้ละวิ่งได้ละคนดูวิ่งได้ละอืมมีเตียงสักบ้านเปล่ามีมีเปล่าวะไม่มันจะบึ้มใส่กูนั่นน่ะเดี๋ยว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 จะลุยเหมืองแม่งกูจะไปตายห่าแล้วเนี่ยดีนะบ้านเราอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านไม่งั้นวันนี้เราวิ่งทั้งคืนอะเฮ้ยไอ้เกียวตันไอ้เกียวตันอย่าอย่ากูขอร้องละผมวิ่งอ้อมหมู่บ้านแป๊บหนึ่งผมว่าข้างบนน่าจะดีไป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 ตุงไปเร็ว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 แมงมุมก็มาว่ะไปไหนดีวะโอ้โหใครทำหลุมอะไรเนี่ยชาวบ้านมึงนี่ไม่ซุมไม่ซ่อมอะไรเลยนะโอ้ยหนีทั้งคืนเลยว่ะวันเนี้ยไม่อยากสู้เลยอ่ะโอ้โหเตียงไม่มีโอ้ชีวิตโกเลมมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวอนาคตข้างหน้ามึงเรียบร้อยแน่ จุกก่อน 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 จุกก่อนเลย ชาวบ้านเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยไอ้โกเลม ใครปิดบ้านวะ ทำยังไงดี ทำยังไงดีคนดู กูไม่ได้นอนแล้วมั้งเนี่ย เอาเตียงมาด้วยปะ เตียงก็ไม่ได้เอามา เฮ้ย กูต้องฆ่าแกะแถวนี้ปะ โอ้โห เขานอนกันหมดแล้วอ่ะ เออพี่ผมขออนุญาตนอนด้วยคนนะ ขอนอนด้วย อย่าให้มันผ่านคืนนี้ไปก่อน แม่งโคตรสวย จริงๆ อาหารเราเริ่มจะไม่เหลือนะ เดี๋ยวเราจะต้องคราฟเป็นขนมปังซะหน่อยนะครับอันนะหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเค แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ก็นะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ใน อี พี ที่สองอยู่ อ๋อ นานๆทีกูจะเจอไอ้สลาม แม่งมันแยก แยกได้ด้วย แยกลูกได้ด้วยประเด็นนะ มันแยกลูกได้ด้วย แล้วมันแพร่พันธุ์ไง แล้วมันแพร่พันธุ์ไง มันยังไม่หมดนะ มันมีอีก มันมีอีก เราก็จะได้สลามบอลมา คือผม มันเป็นคืนอะไรวะ มันเป็นค่ำคืนของอะไรอะ อึ๊บ โดดใส่มาก นี่ไง เฮ้ย เหล็ก โอเค เจอเหล็กละ พี่แอ๊กต้องใช้ให้มันหมดๆไปก่อนนะ ได้ก้อนเดียวเองอ่ะ เหล็ก เพิ่ง เพิ่งได้นะ แล้วก็เป็น achievement ด้วยนะครับ อย่ายิงโก โอ้ย เราต้องไปไล่ปักทอสไว้ป่ะคนดู ว่านะ ผมว่านะ ว่านะ เออเหอะมากันทั้งสนาม ไปยังไงอ่ะ เออ โห ทางตันไอ้เหี้ย เออเหอะลูก ลูกซอมบี้ อย่ามา ไอ้จิ๋ว ไอ้เด็กเหี้ย กูไปไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลย กูไปไหนไม่ได้เลย เฮ้ย โอ้โห เหล็ก เยียบ โอเค ขออนุญาตขุดแป๊บ หมดสภาพ หมดสภาพ โอเค โอ้ เหล็กอีกแล้ว เฮ้ย มีเอนเดอร์แมวด้วย ขออนุญาตขุดเหล็กแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ มึงมาอีกอะ มาทำไมอะ มาทำไมอะ เอ้า มาทำไมอะพี่เอ้ย มาทำไมพี่ ทำไม อ๋อ เหล็กอีกแล้ว หวานเจี๊ยบ อ้าวโอ้ย เอ้ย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  มา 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 ลงมา ลงมา ติดไฟตายซะ มือไง อุ้ย อุ้ย ผมโดนอะไรอ่ะ ผมโดนอะไรอ่ะ มึงลงมา ลงมา ลงมา มา มาใส่เดี่ยวกันดีกว่า อันตรายว่ะ ลงถ้ำมาคนเดียวนะ ไม่มีเพื่อนมาด้วยนะครับ ขึ้นบ้านก่อน ผมหนีก่อน แป๊บนึง ผมหนีก่อนนะครับผมดู ขออนุญาตเอาเหล็กเผาข้างบนนี้ก่อนเลยละกันนะ เอาไม้มามันเปลือง รู้ป่ะ แล้วก็ได้อาหารพอสมควรนะ ตอนนี้เหล็ก มันยังน้อยไปว่ะ มันต้องไปหาเพิ่ม ปักให้มันเป็นแบบ โอ้ มันเป็นถ้ำแบบ โอเค อ่า เข้าใจ เข้าใจ ตรงนี้ทางเข้าบ้านเรา แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตขุดเหล็กก่อน เพราะว่าเหล็ก ช่วงนี้มันเขียมนะ เหล็กมันเขียม เขียมไปว่าอะไรครับพี่ ก็ มันต้องประหยัดอะนะ เหล็กมันแบบมีจำนวนจำกัดอะไรเงี้ยนะ อ้า อีเขียวอีกแล้ว กูเจออีเขียวอีกแล้ว มาทำอะไร ทำอะไรโก้ อ๋อ ตึม นะ ดีนะแรงกระแทกมันไม่เยอะ โอเค โอเค ปักให้มันสว่างสวัยก่อน แต่มุมมืดๆอย่างเงี้ยอันตรายนะ เฮ้ย แล้วมันเป็น มันเป็นช่องนี้วะ โอเค อ่าฮะ สลามเกิดนะตรงนี้ โอ้ย เหล็ก ตากูดีว่ะ วันเนี้ยตาดีว่ะ โอ้ย เหล็กอีกแล้ว เหล็กก่อนละกัน โอ้ย แร่เหล็กนะครับ เราก็ต้องเอาไปเผานะ ซึ่งผมทำเตามาแล้วแหละ ผมก็จะเอาไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ นี่ เราก็จะเอาเตาเผาไว้ตรงนี้ ปั๊บ แล้วก็ ถ้ากูไม่เอาไม้มาล่ะ กูต้องเอาโต๊ะคราฟมาด้วย เออ ขึ้นไปเอาโต๊ะคราฟแป๊บ pickaxe เหล็ก ฉันก็ได้แล้ว หนึ่งกรุบ ชุดเจออีกแล้ว แร่เหล็ก ขุดก่อน เราเจออีกแล้วแร่เหล็กนะครับ อุ้ย เป็นกองเลยว่ะคนดู เฮ้ยดูดิ แม่งอยู่กันเป็นกระจุก สวยจัด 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 อย่างเงี้ย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เหล็ก เหล็ก โหย หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลย คือดีนะครับ คือดี ขุดขึ้น โอเค มึงมาอีกแล้วเหรอ เบื่อว่ะสลามอ่ะ เฮ้ย ไป ไปดิ เอา ไป ไป แม่งก็ต้องมาแตกลูกแตกหลานมาอีก เนี่ยดูดิ เห็นปะ โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย พอแล้วพี่เอ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเหอะ พอเหอะ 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 ไม่อยากจะทำนะ เอง พวกเองน่ารักอยู่ ไม่อยากจะทำหรอก แต่แบบเหมือนบังคับให้ทำอ่ะ เออ วางอย่างนี้เลยแล้วกัน ขุดไปเรื่อยๆครับคนดู โอ้ เริ่มลึกแล้ว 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 เราตอนนี้เราอยู่ที่ Y ประมาณ Y แปดแล้วนะครับ ยังไม่เจออะไรเลย นี่แหละ ลึกจริง ตอนนี้เราอยู่ที่ วาย เจ็ด นะครับ <coughs> วาย หก แล้ว วาย หก แล้ว นี่แหละ ผมบอกเลยว่าลึกจริงๆ ตรงนี้นะ แล้วการผมจะขุดตรงไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่ว่าจะเจออะไร เราก็จะขุดต่อไป แล้วคนดู โอเค ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าดีเลย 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 เอ๊ะ โอ้ฮะ ทอง เอาวะ เหล็กเลยละกัน ขออนุญาตจัดเหล็ก แหกทองก่อน นี่เราได้แร่ทองแล้วนะครับคุณดู น่าจะมาแบบ อ่า เขาเรียกว่าลึก พอได้ พอได้ โอเค โอเค อ้าว อ้าว ทุบทอดตัวเองอีก เดี๋ยวผมจะ เดินทางต่อไปนะครับ ตรงไป ตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ ก็ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมาก ทะลุเจออะไรสักอย่าง อะไรอ่ะ นี่เรา เรา เราเจาะมาเจออะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ต้นน้ำ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว อุ้ย เราอยู่ลึกมากคนดูตอนนี้วายสุด อ๋อ ตกใจไม่ว่า โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เจลตันยิงจากไหนมาวะ อยู่บนหัวผม เห็นแล้ว ตัวมาละ ตัวมาละ มึงก็ยิงให้โดนสิ เฮ้ย อย่า อย่าเดินมั่วนะ อย่าเดินมั่ว เราตกได้ เฮ้ย เออ เออ กูแตก กูว่าละ ไอ้เหี้ย กูไม่น่าห้าวไปเล่นกับมันเลยอะ โอ้ โอ้โห แล้วกลับมา หมู่บ้าน ของผมฟาร์มไว้อย่างเยอะ คุณดู โอ้ย ไอ้เหี้ย กูต้องรีบเก็บกลับไปเอาของละ เอาละ ไอ้เหี้ย กูมาละ มาเอาของกูละ เกียวตัน เวน เออ จะตายรอบสองไม่ได้ ห้ามหลงทางก็พอ ปักไฟไว้ก่อน วิ่งทางเดียวตรงๆ อืม อืม ไม่เอา อย่า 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 เปิด โอ้ย อย่า อย่า อะไรอ่ะ อ๋อหอ ดงตีนไอ้เหี้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย ตอนนี้ผมหลงถ้ำ บ้านผมอยู่ตรงนู้น ต้องกลับไป หาที่แสงสว่างอยู่ก่อน ตอนนี้ กูมาหาแร่เหล็กไอ้กูไม่ได้มาหาตีนนะ ขอโทษได้ไหมล่ะ แสงสว่างคือทางออก วันนี้กูซวยละ กูซวยมากตอนนี้ เอ้ย เป็นแมกมาว่ะตรงนี้ ลึกพอสมควรนะ อันตรายนะครับเนี่ย มีปลาหมึกเรืองแสงด้วย แมกมา แม่งกลับมาเวลกูก็ไม่ได้ เอ้ย ไปโดนกระทืบอีก เฮ้ย ขุดเหล็กเสร็จมึงก็เอากูเลยเนาะ ได้ น้ำกินน้ำ อยากกินน้ำ กูอยู่นานเนี่ย กู กูล่วงแน่ ไปก่อน ไปก่อน จุกก่อน จุกก่อน อย่านะ ตามไฟผมไปก่อน เออ ที่สูงมาตรงเนี้ย โอ้โห ตกอีกแล้ว วิ่งก่อน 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 กินอาหารแป๊บนึง ให้เลือดมันรีอ่ะ มันจะรีกี่โมงก่อนเลือด อุ้ยนี่ไงของอีก เต็มเลย เอ้ย ไม่ไปเอาบล็อกกูมาอีก มีดกูก็จะพังแล้วดาบ เรียบร้อย เดี๋ยว pickaxe อย่าให้ผมได้หมัดเปล่า สู้นะซอมบี้ มาเก็บของก่อน เรามาเก็บของเราก่อน โอ้เตาเตอกูทั้งนั้น ทองอีก เมื่อกี้ผมกุมขมับเลยอะ เกียวตันเนี่ย ไอตัวนี้ปะที่มันเล่นกูเนี่ย ของผมไม่มีจะสู้มันแล้วว่ะ อืมอืมอืมเออเออเออไม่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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยจุกก่อน จุกก่อน จุกก่อน ผมกลับขึ้นยากว่ะคนดู ตอนนี้ผมขึ้นยากจัด อย่าให้ผมได้ใช้สูตรเมื่อก่อน ผมขังตัวเอง จริงๆ ผมขังตัวเองเลย พี่โดบอาหารก่อน โอ้ยเฮ้ยแป๊บเดียวเองพี่ พี่ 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 มึงอย่านะพี่ โอ้ ชีวิตกูฟาร์มของเสร็จเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อ่ากูนอนก่อนก็ได้อ่ะ ผมขออนุญาตไปตามของคืนก่อน แม่งไม่มีคนช่วยเล่นนี่มันลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะ คือผมจะไปเอาของแล้วผมก็จะวิ่งกลับมาเลย ผมจะกลับมาที่บ้านมาตั้งหลักก่อน วิ่งกระโดดด้วยนะประเด็นอะ เราก็ลงน้ำตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ลงอย่างนี้ปึ๊บ ไม่มีตัวอะไรเลย โอเค เมื่อกี้ผมวิ่งไปตายตรงไหนวะ โดนบึ้มบั้มซัมเบ้เมื่อกี้ จะโชว์พาวซะหน่อยเมื่อกี้โดนเขาสาวให้ เรียบร้อยเลย นี่ไงของแตกตรงนี้แหละ creeper เก็บให้หมด เก็บให้หมด เก็บให้หมดก่อน เก็บให้หมด อุ้ยเสียงอ่ะมาอีกแล้ว creeper อ่าไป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 เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เอาของเอามาแค่นี้ก่อน ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ เอาแค่นี้ก่อน มาจากไหนวะ ตรงนี้แน่เลย ปัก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 ไปก่อนปักปักปักโอเค โอเค อ๋อ มีไร่ลาพิษด้วยตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ใช่ปะ มีตัวอะไรตามมานะ ขึ้นน้ำก่อน ปีนก่อน อ๋อ มันขึ้นยากอ่ะคุณดูทำไงดีวะ ต่อบล็อกขึ้นไป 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 กลับมาเอาของละ มีเหล็ก มีเหล็ก ยัง ยังไม่จบ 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 เราได้ของเราคืน แล้วผมตายไปสองรอบสามรอบไปเนี่ย แล้วตีทอสตัวเองทำไมอ่ะ อ่ะ ปักไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค เราก็จะเอาเหล็กตรงนี้นะครับ ไม่ตกนะ โอเค โอเค โคโด ย่องก่อน โอเค ตรงนี้ไป ขุดไป ยังไงก็ได้ให้ปลอดภัยที่สุด ยังไงก็ได้ให้ปลอดภัยที่สุด อย่าไปยืนขุดอย่างนี้นะ กดชิปไปอยู่ตอนนี้ กดชิปไปอยู่ โอเค โอเค เราต้องย่อโดดนะ โอเค หมดพอดี โอเค โอเค ตรงนี้ โอเค ใช้ได้ อ่าฮะ ไอ้กูมาแม่น้ำผิดสายไปเนี่ย ไม่หรอกมั้ง อ๋อ นี่ไง อี พี นี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อน ผมได้ของมาจำนวนหนึ่งเลยนะครับ เหล็กก็ได้มาพอสมควรนะ ไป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  วิธีวิ่งในเหมืองยังไงให้ไวนะครับ จะทุบไอ้โซนข้างบนนี่ออกนะครับ โอเค ขอขึ้นเอาของไปเก็บก่อนละกันนะ โอเค เผาเหล็กครับ โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ยาวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อี พี ที่สองนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ อี พี ที่สาม เราจะไปเจออะไรกันนั้น เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน